ไทยสองเกาหลีสอง
ไม่ๆไทยหมดเลยคุณกั๊ตแนวเราอะไทยหมดเลยคนไทยหมดเลยอืมคนไทยหมดเลยไอ้ฮานาบิประจำ13ไง
เหรอ
อ๋อก็เราก็เล่นทุกวันนะถามผมอีก
โอ้โห
ตอนนี้ขับใหญ่ๆเขาออกกระจายตัวมาแนวอื่นแล้ว แนวอื่นมี XT หมดแล้ว
อืม ใช่เพราะทุกแนวมี Extreme อะ
อันนี้น็อกเอาท์ป่าวะสี่คนเนี่ย
เออต้องเข้าเส้นอย่างเดียวไม่คัดออกคุณกั๊ต ก็คือเข้าแนวก็คือไม่โดนออกอะแต่ถ้าเกิดเข้าไม่ทันอะโดนตัดนะ
ไม่คาดออก อ๋อ
อืมประมาณนั้น
คุณแม็กบอกเขาหน่อย stream PB อีกแล้วคุณแม็ก
อือ เออไปสตรีมแทนผมไปผมพักแล้ววางมือไว้แล้ว ไม่มีใครบู๊สักคนเลย อ่านเก่าครับเราเคยเล่น
เอาเคียกูไปวาร์ปท็อกทำเคียอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ว่าทำเคียอะไรเนี่ย
3 500M มันเพิ่มราคานี่ ไอ้นี่ก็สุลต่านนะอัยการเกาหลี ผมไม่แน่เห็นว่า Off ES มันก็แม็ก500อยู่นะประมาณนั้น เติมตีหมดไปเป็น
กองกลางอ่ะรวยสุดแล้วนะ
<chuckles>
ผมว่ากล่องกลางโอเคสุดมันได้กล่องตีบวกที่หนึ่งมันไม่มีใครอยากเข้าที่หนึ่งเลย เออ Extreme ผมไม่ค่อยอยากเข้าที่หนึ่งเท่าไรกล่องมันเป็นกล่องสุ่มแล้วมันไม่โอเคเท่าไรอะ
ถ้าไม่ใช่
ผมไม่เคยเข้าที่หนึ่งเลย
ซีซั่นสอง
<chuckles> ไม่เคยเข้า ผมเข้าบ่อยผมไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไรมันกล่องมันแบบได้เปิดทีได้แสนเดียวไปเอากล่องตีบวก200,000กว่า
แต่ตอนนี้มันขายยากด้วยอะ
ขายยาก M ขึ้นนะแต่ผมว่าตอนเนี้ยเงินมันไม่ได้ฝืดนะตอนเนี้ยมันขายออกง่ายนะ
เฮ้ยกะเพราอีกแล้วคุณแม็ก
อืมตัวตึงกินกะเพราผมก็กินตามนะกินตามเขา FC เขากินอะไรผมกินตามหมดอะ
FC เขาอยู่
อืม FC เขาผม FC เขา เวลาจะหมดก็บูตไปดิไอ้หนุ่มมาบอกไหมล่ะ เฮ้ยเวลาจะหมดจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้นะถ้าเวลาหมดนี่โดนเด้งหมดเลยนะเนี่ย4คนเนี่ย <chuckles>
โอ้โฮ
โอ้โฮเกือบ
เดี๋ยวโดนปั่นทีแม่งเข้าอันนั้นเลย
ไม่หลุดเฉย
ไม่หลุดมันไม่ถ้า5ถ้าต่ำกว่า5คนไม่หลุด
อ๋อต่ำกว่าห้า
มาเลยครับ อืมน่าจะไม่เล่นนะ
คนนี้ต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยจะได้กล่องกลาง
ถ้ามองเป็นคุณโน้ต
ที่สาม
ที่2ครับที่2ที่3ไม่ได้ครับอันดับต่ำไปที่2เท่านั้นต้องที่2เท่านั้น
ต้องที่สองที่นั้นโอเค
ใช่ถ้ามองแนวคุณโน้ตนะ5คนนะ เอออยากเห็นเซต5อยากเห็นหมาพุ่งอะทำให้ดูหน่อย ทำเสือพุ่งให้ผมเห็นหน่อยเห็นหน้าหน่อย
ก็เสียเวลาแน่เนี่ยมันเล่นจนหมดอ่ะ
ใช่มันไม่มีบูตกันไงมันคนมันน้อยด้วย
มันลงไหนว่าจุดจบมัน
ลงสะพาน40ครับ
อ๋อโอเคครับ คุณแม็กจำทุกด่านเลยเลยมึงเนี่ย
โอ้จำได้เล่นบ่อยแล้ว โอ้โฮสะพาน40เล่นทุกวันแหมจำไม่ได้ อ๋อ ด่านใหม่ อ๋อ ด่านใหม่ อันนี้ไปจบตรง Ghost ตก Ghost จบ Ghost หัวหน้า Ghost หัวหน้า Ghost รอบ 3 จบตรง Dracula รอบ 4 จบตรงล่างสุด Namsan รอบสุดท้าย สะพานอยู่ตรงเมือง อยู่โซน 5 ซอกมุม เออ ก็รู้นะเนี่ย นั่นแหละ ก็นึกว่าด่านเดียว
เนี่ยคุณแม็กถ้ามันตัดเหวี่ยงออกเนี่ยจะดีมากนะ ใช่ไหม
ใช่ มันก็เอาเปรียบกันอยู่ ก็ต้องไปปั่นข้างหน้า ไอ้ DK 50 แล้วน่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เกาหลีนี่หว่าปั่นไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่จีนเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ไอ้เสี่ยฟง อะไรสักอย่าง ผมเห็นชื่ออยู่ ไอ้นั่นน่ะจีนครับ ไม่
จีนนะจีนแม่งใช้ VPN เหรอ
ไม่ได้ใช้ครับ เน็ตมันช้าครับ เน็ตบ้านเราเร็วกว่าครับ เน็ตบ้านเขาช้า
เครื่องเซิร์ฟเขาเราอยู่กับเราไง
<chuckles> ใช่ครับ เครื่องเซิร์ฟมันอยู่ที่ประเทศเราเนี่ยแหละ
ก็มันไม่ปั่นไม่เปิดอะไรเลยว่ะเหี้ย
<chuckles> ผิดหวังว่ะ พิมพ์ไปเลย กลัวอะไรล่ะ
กูปั่นไม่เข้าอ่ะคุณแม็ก
อืม ไปพิมพ์ผิดหวังใส่เขา เออ <chuckles> ทำไมอันดับผมบักมากเลยวะ อ๋อ ผมเพิ่งรู้เขา nerf ไอ้นี่นี่หว่า nerf EXP เอามัน เอามันเอามัน
เหี้ยบั๊กอันดับไอเวนเกาหลีที่หนึ่งเอ้ยจีนที่หนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยผมตกรอบมาที่สี่แล้วเมื่อกี้แต่แม่งบั๊กที่หนึ่งอยู่ SP ไม่เด้งเลย ไอ้แค่จีนเนี่ยไอ้แค่เนี่ยแม่งบั๊กไม่ใช่รถหลักมันแล้วเนี่ยหรือมันเอามาฟาร์มมันเอาไปวิ่งหนังสือมั้งเนี่ย
ใช่
ค่อยไปหาอะไรกิน
อยากจริงๆอยากได้ Warrior มากเห็นคุณโน้ตทำแล้วมันเสี้ยนยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่มีเงินไง
จะอะไรครับ
มันก็อยากให้จัดอยู่แล้วครับ <chuckles> แต่ก็ต้องเก็บเงินด้วยอะไรด้วยเพราะผมก็ต้องมีแข่งด้วยเฮ้ย คุณคัดวาร์ป
ฝึกก่อน
แข่งยูเรนัสไงบอกไปแล้ว แข่งยูเรนัสเอาป้ายฟิล์ม อย่างน้อยถ้าเกิดผมขายไอดีมันก็ประดับไอดีได้อยู่อะสามารถขายได้ราคาแพงอยู่เพราะเรามีป้ายฟิล์ม
อืม
max 100แล้วไงเราแบบ ไม่ต้องมานั่งซื้ออะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า Shizuku อะ ซ้ายหน้าซ้ายหน้า เออ ตรงไป เออนั่นแหละ นี่ ดู FC ผมคุณโน้ต
เหี้ยปั่นทะลุหมดเลย
โดนเป็นโจเลยสัส
ไอ้เหี้ยเฟิร์สโดนผมกระแทกใส่เมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ES ฟิวเลย
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สอ๋อไอ้นั่นที่มันมีออฟ VR โหดผมจำได้ <chuckles> ไม่มีใครอยากเข้าที่หนึ่งเลยแม่งเกี่ยงกัน
ไอ้เฟิร์สเจ็บไอ้เฟิร์สโดนกระแทกทีเดียวแม่งแค้นว่ะคุณแม็ก <laughs> แค้นว่ะโดนกระแทกใส่อ่ะ
อืม
บั๊กที่หนึ่งว่ะคุณแม็กดูดิเราอยู่ที่สามอ่ะ
ไอ้เหี้ยหักตูดกูด้วย
บั๊กที่หนึ่งครับมันบั๊กที่หนึ่งถ้ามีวิธีแก้คือคุณโน้ตต้องถอยหลังอะให้มันนำไปคนเดียว นั่นคือวิธีแก้ รอจนกว่าเราอันดับมันจะดีดอันเนี้ยเขาหยุดบั๊กแล้ว โอเคเนี่ยเขาหยุดบั๊กแล้ว
โอ
เนี่ยแหละข้อ้เสียเนี่ยแหละข้อเสียของมันเนี่ย เขาพลาดโอเคคุณโน้ตได้กล่องกลาง สวยกล่องกลางดีคุณโน้ตกล่องกลางดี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 กว่ากล่องหนึ่งอีกจริงนะ
อืมเปิดเอา
พอมันได้
ได้กล่องตีบอก
มันได้กล่องตีบท100%มีโอกาสได้สองกล่องด้วยมั้งถ้าเกิดแต่ต่ำมากอะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
มีโอกาสครับมีโอกาสอยู่ แต่อารมณ์เหมือนเปิดเต๋าได้เงินล้านอะคุณโน้ตคิดประมาณนั้นอะ
อืม รอบเนี้ยคือต้องเอาที่หนึ่งละ ผมขาดอะไรวะเซตสามขาดหัวกับป้ายมั้ง เออเซตสองเซตหมาก็จะครบเลยเนี่ย
นี่บิงเหรอ
ใช่ครับนี่ไง
อ๋อ
นี่
อ้าว บิงเหมือนผมเลย ผมก็บิงอยู่
อาจจะเอาไปยัดนกคิงอีกมั้งเนี่ย
เอาคิงไปขายครับ ใส่เซตนี้ดีกว่า เชื่อผม
เขาด่าไอ้เคียก็ไอ้เนี่ย เน็ตกาก
<chuckles> ก็คุณโน้ตก็ปั่นมันไม่โดนนี่
อ้ายไปไม่โดน
ไอ้ส ไอ้เสี่ยวเฟยอะ เราต้องไปข้างหน้ามัน
ต้องถึงจะปั่นโดนเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมึงแค่ส่วนตัวมึงอะ
<chuckles>
<laughs> ไอ้แค่นี้มันแค่ส่วนตัวกูโอ้ยจอดปั่นเลยว่ะกูไหม
<chuckles> แค้น แค้น <chuckles>
เอาดิเอาดิ <laughs> เอาดิจอดปั่นนั่นแก
แค้น แค้นคุณโน้ตนั่นแหละ
ไอ้เกียร์นักกระแทกนั่นอะไรไอ้เกียนี่แหละ
<laughs>
มันแค้นใช่ไหมเนี่ย
มันแค้นสิ ไม่งั้นมันไม่จอดปั่น จอดปั่นมันแบบ นาน นาน ๆ ทีคนเขาจะทำ
เนี่ยถ้ามันตัดเนี่ยออกคือมันกากเลยนะพวกเนี้ย
ย้ายเลย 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 ย้ายตอนนี้เลย <chuckles> คุณเอาก๊อกเทอร์โบให้ได้สิคนนั้นน่ะ ไม่ต้องเอาเกาหลี เอาไอ้ก๊อกเทอร์โบให้ได้นั่นน่ะ คนนั้นเขา Solo Berry คนเดียวได้นะ คุณโน้ตรู้เปล่า
อืมโม้จัดเลย
<chuckles> เล่นยังไม่ถึงโผล่พ้นสะพานเลยแตกแล้ว โอ้
เฮีย VPN เหรอเนี่ย
แล้วให้คุณกัด <laughs> คุณกัดพาผมพลาด
VPN เหรอเนี่ยคุณแม็กโหกูโคตรพลาดเลย
อ้าว
VPN
เขา VPN เหรอ?
เออมีคน VPN เพราะผมที่หนึ่งไม่ได้เลยเมื่อกี้ เมื่อก่อนนะเนี่ยผมขึ้นที่สองแต่แม่งบั๊กอันดับที่หนึ่งอยู่เลย
แค้น แค้น มันแค้น มันแค้นคุณโน้ตมากเลยนั่นน่ะ
อืมดูก็รู้ใช่ไหม
ดูก็รู้แล้วมันแค้นมากเลยนะ
โอ้โหมันก็โดนเป็นจิงโจ้เลยพวกมึง
มันแค้นตั้งแต่นั้นแล้วผมดูแล้วมันแค้นตั้งแต่แบบหลอดเทอร่าแล้วเนี่ยมันทำแบบหลอดเทอร่าเนี่ย ไอ้เฟิร์สเนี่ยมันทำเทอร่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
คุณโน้ตไปตัดมันเหรอ?
ไม่ได้ตัดผมไม่เคยตัดใครผมทำคนแรก
ไม่แปลกไม่ค่อย ก็อัป patch คุณโน้ตก็จัดเลยอะ
ใช่
ไหวแป๊บ ไอ้เสี่ยวเฟยคนไทยเหรอ
ใช่
อ๋อคนไทยคนไทยหัวใจ VPN
เอามันใส่ทอง69แล้วอ๋อมันตัวตึงนี่หว่าตัวสายเติมนี่หว่าคนแม็ก
โอ้โฮล้อเบอร์16ล้อเน่าเบอร์16ป้ายฟิล์มแชมป์
แชมป์มาเนี่ยมันตัวตึงมันอะไรนะเขาเรียกว่ามันนักแข่งนี่หว่า
อัน อันนี้ผมไม่เห็นนักแข่งเลยนะมันไม่เป็นนักแข่งอันนี้ของสะสมมัน อันนี้รู้สึกว่า2 ชิ้นนั้นรู้สึกว่าป้ายกับฟิล์มเนี่ยรวมกันรู้สึกว่าจะประมาณเกือบแตะหมื่นนะ
อืม อืม
ไอเทมนั้นน่ะ
แต่ถ้าเกมปิดก็เจ็บ
เพราะมันแพง เจ็บอยู่ครับ TSG 2009อะ ของแคปซูลน่ะ
ปล่อยมันไปนะเราเอาสายฟาร์ม
ใช่ครับสายฟาร์มแต่ถ้าคุณโน้ตอยากเน้นแรงๆก็ผมว่าไม่จำเป็นนะถ้าเกิดเราสายฟาร์มแบบคุณโน้ตผมมองว่ามันไร้สาระไปเลยอะ
ใช่ไอ้พวกนี้มันไร้สาระเนี่ย
อืมถ้าเกิดเรามองเป็นสายฟาร์มนะมุมมองสายฟาร์ม
ไอ้เฟิร์สมันจะไปแล้วจัดไปแล้วนะ <laughs> คุณแม็ก
ไปๆคุณโน้ตเหวี่ยงๆ <chuckles> เหวี่ยงมัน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 
ไอ้เกียมันแค้นมันแค้นเห็นชื่อไม่ได้เลย
<chuckles> มันจอดมันจะเบรกใส่คุณโน้ตนั่นน่ะแต่มันไม่โดน
อ๋ออยู่นู่นใช่ไหมข้างหน้ามันนู่น เมื่อกี้ไอ้นั่นมันปั่น
ข้างหน้าครับ ระวังนะระวังนะคุณโน้ต
ไอ้เกียปิว
<chuckles>
<laughs> ดักปั่นก่อน
คุณ
ไอ้เกียเสี่ยวเว้ยแม่งปั่นเราเข้าอ่ะแต่แม่งปั่นคนอื่นไม่เข้า งานไปละ
อ้อพลาด <chuckles>
โอ้ยเฮีย
โอ้โฮพลาดแต่เสากันหมดเลย
ไอ้เฮียไอ้เกียไอ้เกีย
ชิซุโกะยังไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมครับแป๊บนึงนะ กำลังเข้าเกมครับ
ไอ้เกียแล้วโดนผมปั่นยับเลยไอ้เฟิร์ส
แม็กมาแนวหนึ่ง
เดี๋ยวเข้าเมล
โอเคได้ๆ
เข้าเกมแป๊บนึง
คุณแม็กมันไม่เข้าจุดเลยคุณแม็กดูดิ
งอนคุณโน้ตอะไปง้อสิ <chuckles> คุณโน้ต